คิดจะบินเที่ยวต่างประเทศ แล้วใช้ประกันสุขภาพได้ไหม ใช้ได้ครับ แต่ต้องเข้าเงื่อนไขตรงนี้ก่อน ใครที่ถือแผน เอ ไอ เอ Health Happy โดยปกติแล้ว จะครอบคลุมแค่ในอาณาเขตประเทศไทยเท่านั้น แต่เขาบอกเลยว่า หลายท่านยังเข้าใจผิดอยู่ ยังมีความคุ้มครองเพิ่มเติมในต่างประเทศด้วยนะครับ แต่ต้องเข้าเงื่อนไข สาม หัวข้อดังนี้ หนึ่ง ขยายอาณาเขตความคุ้มครอง เฉพาะกรณีเกิดอุบัติเหตุ หรือการเจ็บป่วยฉุกเฉินเท่านั้น สอง ต้องเกิดขึ้นภายใน เก้าสิบ วันแรกนับจากวันที่เราสแตมป์ในพาสปอร์ตของการเดินทางออกนอกประเทศไทยเท่านั้น สาม ต้องเป็นกรณีฉุกเฉินเท่านั้น คือป่วยหรืออาการรุนแรงที่ต้องรักษาทันทีเพราะเสี่ยงต่อชีวิต ถ้าปล่อยไว้เช่นเกิดอุบัติเหตุหนัก ภาวะหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน แต่ถ้าคุณไปตรวจกับหมอทั่วไป หรืออาการเล็กน้อยเช่นเจ็บคอ หรือปวดหัว แบบนี้ไม่ถือว่าเป็นฉุกเฉินครับ ประกันไม่เคลมนะครับตรงนี้ ถ้าคุณมีแผนที่จะเดินทางไปต่างประเทศ แล้วอยากรู้ว่าประกันของคุณครอบคลุมแค่ไหน หรืออยากเสริมให้ครอบคลุม ทักมาคุยกับผมได้ครับ แล้วก็ติดตามไว้ด้วยนะครับ ผมจะมาอัปเดตเงื่อนไขประกันให้เข้าใจง่ายๆ